เห็นไหม
อืม
นี่อะถ้าคุณพ่อจะถ่าย นี่ นี่เห็นไหมอันนี้คือคุณพ่ออันนี้คือหัวเปิดแล้วนะคะคือคือสิวที่หัวเปิด
ใช่ใช่เอา เอาเฉพาะหัวเปิดพอ
ใช่แต่หนูไหวนะหนูไหวนะ เห็นไหมคุณพ่อจะน้องจะเจ็บนิดนึง
ไอ้ที่ไอ้ที่ยังไม่เปิดที่เป็นหนองไม่ต้องอะ
ใช่ใช่ไหวไหมครับ ไหวไหม
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะคะ
แล้วก็มียาทาให้ไม่ให้เป็นแผลเป็นไหม
เอ่อ เดี๋ยวหมอจะให้ยาละลายสิวไปอะค่ะคุณพ่อ
อืม มือต้องแข็งแรงมากเลย
ใช่
กดได้
ไหวไหมไหวไหม
ได้ครับได้
ได้นะ เจ็บหน่อยนะ เจ็บหน่อยนะ ไหวไหมไหวไหม เหมือนหนูแกะมาเลยเนี่ย
ใช่เขาชอบเกะ
ใช่
อืม เนี่ยคุณพ่อขนาดหัวเปิดนะเนี่ย
อืม
อ๋อ
อันนี้หัวเปิดนะ
อืม
นี่แหละ
อืม
ถ้าไม่ใช้ยา มันจะเจ็บนิดนึง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่แขจะกดให้เบาๆ ไหวไหม ไหวนะ ไหวนะ
เอาเอาเท่าที่ไหว
เนาะเอาเท่าที่ไหวเนาะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไอ้ที่ว่ามันยังไม่
เออเออเอา
แล้วที่แห้งดำๆแล้วทำไง
แห้งๆดำๆคือไงคะคุณพ่อ
ที่ว่าเนี่ยมันแห้งใช่
นี่อันอันเนี้ยหนู อันนี้จะบอกก่อน อันนี้ก็คือสิวที่หัวมันเปิดแล้วที่กดออก คือมันกดออกได้ แต่ถ้าหัว
ที่มันอันนั้นมันที่ดำแล้วมันมันตาย
ที่ปิดอะก็คือเดี๋ยวไปใช้ยา
มันตายแล้วมั้งสีดำๆเนี่ยอย่างเงี้ย
ไหนคะ
เนี่ยเนี่ยตายแล้วเนี่ย
ไม่ก็คือหัวสิวมันยังค้างอยู่ในรูขุมขนนะคะคุณพ่อนี่เห็นไหมคะ
อ๋อโอเค เนี่ย
เนี่ยเขาเรียกว่า สิวอุดตัน แต่ว่าหัวมันเปิดเนี่ย
อ่า
สิวหัวมันก็จะค้างอยู่เนี่ยกับรูขุมขนนะคะ
ครับ
เนี่ยค่ะ
แล้วถ้าไปทาให้มันปิดแล้วมันจะออกทางไหนคราวต่อไป
ไม่ไม่พอใช้ยาละลายสิวเนี่ย มันก็จะละลายเลย <laughs> ถามได้ถามได้
พ่ออย่าถามมา
เนี่ยถ้าใช้อะคุณพ่อบางครั้งมันก็ละลายหัวสิวไปเลย มันก็หลุดของมันออกเองเลย
อืม
ก็คือยาละลายสิวที่หมอจะให้ไปวันเนี้ย
อืม
เยอะไหมเนี่ย
อืม
ดูดิไหวนะน้องโจนะ
ครับ
ไหวไหมไหวไหม
อืมอืม
เนี่ยค่ะสิว
อืมต้องล้างหน้าบ่อยๆดูต้องล้างหน้าบ่อยๆใช่ไหมใช่ไหมพี่แข
ก็ถามก็ถามว่าไม่ก็คือล้างเช้าเย็นใช่ค่ะ
พี่ใช่พี่แข ใช่ไหมพี่แข
ก็คือล้างเช้าเย็น แต่ว่าถ้ารู้สึกว่าช่วงกลางวันอ่ะ
อืม
รู้สึกว่าผิวหน้ามันอะไรยังไงก็ล้างได้ค่ะ ล้างได้เดี๋ยวนะพี่แขจะลองรูด
อ่า
จะดูแล้วยิ่งเจ็บไหมหรือไม่ดูดีกว่า
ไม่ครับไม่อยาก
เราชอบดู
อยากเห็น
อยากเห็น
ถ้ามือบีบมาเล็บมัน
ไม่ออก
มันไม่ออกแล้วมันจะมีเชื้อราไอ้เชื้อ
ไม่ออก ถ้าน้องกดเองอ่ะ มันจะไม่ออกมาให้พี่แขกกดให้ก็ได้ ถ้าถ้าใช้ยาแล้วนะคะ คุณพ่อ
ครับ
อันนี้อันนี้ก็คือหัวเปิดนะเนี่ย
อืม เขาชอบกินพวกหนัง
หนังไก่ทอดเหรอ
ใช่
<laughs> เหมือนกันเลย
ซึ่งเป็นนะและช่วงนี้ไม่ได้ออกกำลังกายด้วยกิน
อืม ไหวไหมไหวไหม
อืม
อันนี้ก็เยอะนะน่าดูสิ
เยอะ
เดี๋ยวนะพี่แขจะไล่ตั้งแต่อันนี้ไป อันนี้ก็หัวเปิดไม่เท่าไหร่ค่ะคุณพ่อเดี๋ยวกลับไปใช้ยา ดูดิ น้องเป็นผื่นเต็มเลย
ต้องล้างหน้าบ่อยๆไหมน้องชินโจ
พี่สาวก็เป็นอย่างนี้เนาะตอนที่หนูพาพี่สาวมาเนาะ
อืม
ครับ
เนาะเป็นผดเหมือนกันเหรอคุณพ่อตอน เดี๋ยวนะพี่แขจะเอาแบบหัวเปิดๆดู มีกะด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวพี่แขแต้มกะให้
ครับ
เห็นไหมดูดิหัวดำแล้ว คุณพ่อดูสิหัวมันเปิดอย่างเงี้ย
อ่าผมเปิดอ่ะ
เห็นไหมคะนี่ค่ะ
อ่ะโอ้โห
อื อ
ไปทอดน้ำมันอยู่ น่าอร่อย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้ยาละลายสิว เดี๋ยวอันนี้ก็เดี๋ยวก็ดีขึ้นนะคะ
แต่ต้องรักษาไม่รักษามันทำให้หน้ามันขรุขระเนาะ
ใช่ ไม่หรอกช่วงนี้เป็นวัยรุ่นด้วยค่ะคุณพ่อฮอร์โมนน้องอาจจะเหงื่อเยอะ ได้เท่านี้นะคะคุณพ่อ
โอเค ฝั่งนู้นน่ะ
อืมเดี๋ยวฟังเนี่ย
ผมว่าใต้คางเยอะไหมครับ
ใต้คางมันเป็นหนอง
อืมมันเป็นอันนั้นธรรมดา
เป็นหนอง
อันนี้เดี๋ยวค่อยไม่เจาะ
ไม่ต้องเจาะ ใช่ไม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 ่ต้องเจาะคุณพ่อมันอักเสบเดี๋ยวกินยาเดี๋ยวใช้ยา เพราะว่าหัว
พยายามล้างทำความสะอาดลูก
แปลว่าไม่ได้ทากันแดดนะเนี่ยดูดิ
ไม่เคยทา
ใช่ไหม
ผมล้างแต่หน้า
อือหือ
มันเป็นเครื่องมือที่ต้องทำมาพิเศษ
ดูดีคุณพ่อไหวนะครับ นี่หัวเปิดแล้วนะถ้าหัวไม่เปิดอะกดยังไงก็ไม่ออก <gasps> สู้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 
โอ้ พ่ออย่าตาย
โอเคมีเรื่อง
พ่ออย่าทาย พ่ออย่าทาย
เป็นหนุ่มแล้ว
พ่ออย่าทาย